สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Soul Land Reincarnates เล่นผ่านแอป X7 Game ในคลิปนี้ผมจะมาแจก tier list ตัวละคร สอนวิธีใช้คูปองเงินสด 6,480 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 30,000 บาทนะครับทุกคน อันดับแรกครับผมตัวเกมนะครับได้ทำการอัปเดตภาษาไทยเข้ามาแล้วนะครับผม ถ้าตัวเกมของใครยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราเข้ามาที่โลโก้ X7 Game ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ฟังก์ชันการแปลภาษาครับ กดที่เข้าไป มาที่แพทภาษาเกมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ กดที่เข้าไป แล้วก็กดยืนยันนะครับผมตัวเกมก็จะทำการเริ่มเกมใหม่เนาะหรือว่า restart เกมนะครับทุกคน จากนั้นตัวเกมของเราก็จะกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปครับผมขออนุญาตแจก tier list ตัวละครสำหรับทุกคนนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับสำหรับ tier list ตัวละครนะครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับผมในปี 2525 เลยนะครับผม tier list นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 5 tier นะครับทุกคนมี tier S A B C และก็ D นะครับ ซึ่งตัวละครที่อยู่ใน tier นี้นะครับผมจะเป็นตัวละครนะครับผมที่ผู้เล่นต่างชาติได้ทำการจัด tier list นะครับผมมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน tier S กันเลยนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ 7 ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่เราควรหานะครับผมไว้ในทีมเราเลยนะครับ เป็นตัวที่เรานะครับผมใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมหรือว่า end game ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับ 7 ตัวละครนี้นะครับ มีทุกสายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายแท้งสายโจมตีสาย sup นะครับผมมีทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครมี 7 ตัวละครนี้นะครับผมอยู่ในทีมนะสามารถปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยนะครับผมเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ แนะนำเลยนะครับผม7ตัวละครนี้เนาะต่อไป Tier A ครับผม7ตัวละครของ Tier A ก็ มีครบทุกสายเหมือนกันนะครับผมแต่มันจะเก่งไม่เทียบเท่าพวก Tier S นะครับทุกคนถ้าใครจะปั้น Tier A นะครับก็ปั้นได้นะครับ แต่มันจะเก่งไม่เท่า Tier S นะทุกคน แต่ ใช้พวกตัว sup ตัว damage ก็พอได้อยู่นะครับผมถ้าเราจะเล่นเนาะ แต่แนะนำครับผมถ้าใครจะปั้นใช้จริงๆก็ให้อัพดาวให้เยอะไปเลยนะครับผมถ้าจะใช้แทนพวกตัวละคร Tier S นะครับ ต่อไป Tier B ครับผม3ตัวนะครับผม Tier B นะครับผมก็เก่ง ตอนแค่ต้นเกมนะผมถึงกลางเกมแค่นั้นนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาก็อัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับ ต่อไป Tier C แล้วก็ Tier D นะครับผมเก่ง ตอนต้นเกมนะครับถึงกลางเกมนะครับผมถ้าพวก late game หรือว่าจบเกมไม่น่าไหวนะครับผม ถ้าใครจะปั้น Tier C หรือว่า Tier D นะแนะนำให้หาตัวละคร Tier B แล้วก็ Tier A มาใช้จะดีกว่านะครับทุกคน ที่สำคัญเลยนะครับผมเกมนี้นะเราต้องหาตัวละครนะผมมาอัพดาวแล้วก็ใส่พวก วงแหวนอะไรต่างๆเนาะ นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวละครของเราแล้วก็หาดาวมาอัพตัวละครด้วยนะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครจะหาตัวละครไว้ใช้ปั้น ใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมแนะนำให้หาตัวละครใน Tier S นะครับทุกคน7ตัวนี้ครับผมแบกทีมหลังหักนะครับ ครบทั้งหมดเลยเนาะมีทุกสายนะครับทุกคน แนะนำเลยครับผม ต่อไปครับผมขออนุญาตนะครับผมสอนวิธีการใช้คูปองฟรีนะครับทุกคนคูปองนี้มันจะแจกฟรีนะครับผม ทุกวันนะ 6,480 หยวนหรือเท่ากับ 30,000 บาทไทยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับสามารถใช้ได้ทุกวันนะ แค่เราเข้าเกมมันก็แจกใหม่เรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้คูปองกันเลยนะครับ ให้ทุกคนครับผมมาที่แพ็คเติมเงินครับผมตรงนี้ เข้ามาเลยนะครับให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับผม แพ็คไหนสำคัญก็ ลองเลือกดูเนาะ อันนี้ผม ไม่สามารถแนะนำได้นะครับผม ผมขออนุญาตนะครับผมเติมให้ดูเนาะเป็นแพ็ค128หยวนนะครับผมกดติ๊กเข้าไป กดติ๊กไปที่แพ็คได้เลยครับผม กดติ๊กเข้าไปนะครับ รอสักครู่ครับ มันก็จะขึ้นนะครับเห็นไหมครับผมคูปอง118หยวนเนาะ ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือเราจะใช้คูปองนะครับแทนเงินสดเนาะไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับผมเกมนี้สายฟรีสบายๆครับบอกเลย กดชำระเงินครับผม0 บาทนะชำระเงินได้เลย นี่เรียบร้อยครับผม แล้วก็ให้เรามาดูคูปองเนาะเห็นไหมมันก็ลดลงแล้วนะครับ จาก 6,480 เนาะลดเหลือประมาณ 6,352 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหยวนเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 นะครับให้ทุกคนนะครับผมเลือกซื้อแพ็คนะครับที่มันจำเป็นเนาะ หรือว่าจะซื้อหมดก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าตัวแพ็คมันก็แจกทุกวันเนาะ ไม่ใช่แพ็คพวกคูปองเนาะ 6,480 หยวนนะทุกคนก็แจกทุกวันนะ อันนี้ก็ วันแรกก็ลองซื้อ พวกพลังงานตรงนี้ดูนะครับผม หรือว่าใครจะซื้อพวก ที่เป็นส่วนลดพิเศษตรงนี้ก็ซื้อได้เนาะลองเลือกซื้อดูนะทุกคนมันมีหลายแพ็คมากนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ ว่าจะแนะนำแพ็คไหนนะครับทุกคนอันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับ โอเคครับผม สำหรับแจกโค้ดแนะนำการเปลี่ยนภาษาเกมนะครับแล้วก็ สอนวิธีการใช้คูปองนะครับผมของเกม Soul Land Reincarnates นะครับผมของ X7GAME นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ